สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาต้มข้าวต้มเครื่องเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้หมูสับใส่สามสหายนะคะ สามสหายค่ะ หมูสับ กระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะ อันนี้ก็ต้นหอมผักชีนะคะโรยหลังจากเสร็จแล้ว แล้วก็นี่กุ้งแห้งนี่ก็เกลือป่นนะคะ ชูรสพริกไทยค่ะ น้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็น้ำปลา อันนี้กระเทียมเจียวนะคะ พริกเดี๋ยวค่อยเวลาปรุงค่อยเอามาเนาะ ก็มาทำกันค่ะเพื่อนๆทำข้าวต้ม คุยข้าวต้มเครื่องกันค่ะวันนี้ หม้อเดือดนะคะ ก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ เกลือสีชมพู แล้วก็ใส่ผงนัวนะคะเพื่อนๆนิดๆหน่อยๆ ก็ใส่น้ำปลาค่ะเพื่อนๆ พอค่ะ น้ำปลาเสร็จแล้วก็ใส่หมูนะคะ ใส่หมูสับนะคะ ต้มง่ายๆค่ะไม่ยากค่ะ หอมกระเทียมพริกไทย รากผักชี ข้าวต้มโบราณ แค่นี้พอ แล้วเราก็ตักข้าวก็เอาข้าวสุกนะคะเพื่อนๆต้ม จะได้กินไวค่ะ แล้วก็เอาข้าวสุกลงไป ประมาณ2 ทัพพีครึ่งก็พอค่ะเพื่อนๆ ใส่เยอะข้าวก็จะอืดไม่พอค่ะ2 ทัพพีครึ่งนะคะ แค่นี้ก็พอเดี๋ยวข้าวอืดนะคะเพื่อนๆ ข้าวไม่พอเราเติมได้นะคะทีหลังเพื่อนๆ เราก็ใส่กุ้งแห้งลงไปค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะเพื่อนๆน่ากินไหมคะ ต้มไม่ยากค่ะเพื่อนๆง่ายๆสบายสบายค่ะ รสชาติพอดีเลยเพื่อนๆไม่เค็มไม่จืดเกินไปค่ะ แค่นี้เราก็ได้ข้าวต้มร้อนๆสดโลกคล่องคออร่อยอร่อยนะคะเพื่อนๆต้องขอเติมข้าวอีกนิดนึงนะคะเพื่อนๆรู้สึกจะน้อยไป แค่นี้พอค่ะ กำลังดีแค่นี้ค่ะ เราก็ได้หมูสับอร่อยหอมเครื่องเทศนะคะ ลองทำดูค่ะเพื่อนๆไม่ยากค่ะ ง่ายๆค่ะ หอมมากค่ะ หอมกระเทียมพริกไทยนะคะเพื่อนๆ พอหมูลอยหมูสับลอยขึ้นก็แสดงว่าหมูสุกแล้วนะคะ แล้วก็ช้อนออกค่ะ ช้อนฟองออกค่ะเพื่อนๆช้อนฟองทิ้งนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆหมูสับ อร่อยค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็ปิดแก๊สนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ หอมโรยหน้าเลยค่ะต้นหอมผักชีเลยค่ะเพื่อนๆต้นหอมผักชีนะคะ แต่ก่อนเด็กๆก็ทำอย่างนี้แหละกินพ่อแม่ทำกินนี่กระเทียมเจียวโรยหน้าค่ะเพื่อนๆอร่อยค่ะ แซ่บพี่น้อง หอมกระเทียมสับ กระเทียมเจียว กระเทียมเจียวหอมมาก แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้ ไม่ยากนะคะ แค่นี้ก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะเพื่อนๆ ข้าวต้ม เครื่องหมูสับเน้นๆนะคะเครื่องแน่นๆค่ะเพื่อนๆอร่อยมากค่ะกินด้วยกันไหมคะ กินด้วยกันไหมคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ พร้อมเสิร์ฟค่ะ